สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการกสรนิวท่านผู้ชมคะอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะคือการส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการจัดสวัสดิการที่เหมาะสมและเป็นประโยชน์ซึ่งโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานสนับสนุนให้นายจ้างจัดสวัสดิการนอกเหนือกฎหมายให้แก่ลูกจ้างและในวันนี้นะคะดิฉันพาท่านผู้ชมมาอยู่ในพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่สถานประกอบกิจการที่ได้รับเลือกให้เป็นต้นแบบโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมได้เลยค่ะ
กระทรวงแรงงาน โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จัดพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ให้แก่สถานประกอบกิจการต้นแบบ ในโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโครงการดังกล่าวได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมสถานประกอบกิจการ จัดสวัสดิการแรงงานแบบมีส่วนร่วม ช่วยนายจ้าง ลูกจ้าง ให้พึ่งพาตนเองได้ ภายใต้สถานการณ์วิกฤตโควิด โดยสถานประกอบกิจการที่ผ่านการคัดเลือกให้เป็นสถานประกอบกิจการต้นแบบจำนวน 9 แห่งได้แก่ บริษัทน้ำตาลสระบุรีจำกัด บริษัท KS โมพาดจำกัด บริษัทแกมมาอินดัสทรีจำกัด บริษัทบุญรอดเอเชียเบเวอเรจจำกัด บริษัทดอยซิลเวอร์แฟคทอรี่จำกัด บริษัทอีสานพัฒนาอุตสาหกรรมปาล์มจำกัด บริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัด บริษัทกรีนสปอร์ตจำกัด และบริษัทซีเฟรชอินดัสทรีจำกัด
ในวันนี้กระทรวงแรงงานนะครับ โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ ได้จัดพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับ สถานประกอบกิจการที่ เป็นต้นแบบและคัดเลือกนะครับ ได้มีการได้รับคัดเลือก และเป็นต้นแบบแห่งการ อยู่ในโครงการแรงงานพันธุ์ดีนะครับ ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ตามปรัชญาในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็กระทรวงแรงงานเองนั้นก็ ขอบคุณสถานประกอบกิจการนะครับ ซึ่งมีการ เข้าร่วมโครงการ 99 แห่งนะครับ แล้วก็ได้คัดเลือก แล้วก็มีการให้คะแนนไปลงไปตรวจ แล้วก็ประเมินผล 9 บริษัทนะครับ ซึ่งมีบริษัท น้ำตาลสระบุรีนะครับจำกัด จังหวัดสระบุรี แล้วก็ KS m o s Pass จำกัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็แกมมาอินดัสทรีจำกัดกรุงเทพมหานคร แล้วก็บุญรอดเอเชียเบเวอเรจนะครับ จังหวัดสิงห์บุรี แล้วก็ดอยซิลเวอร์แฟคทอรี่จำกัดจังหวัดน่านนะครับ อีสานพัฒนาอุตสาหกรรมปาล์มจังหวัดสกลนคร แล้วก็น้ำตาลมิตรผลจังหวัดอำนาจเจริญ แล้วก็บริษัทกีสปอร์ตจังหวัดปทุมธานี แล้วก็บริษัทซีเฟสอินดัสทรีจำกัดมหาชนจังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งทั้ง 9 บริษัทที่ผมกล่าวมานั้น เป็นบริษัทที่ได้รับการคัดเลือกจาก 99 บริษัท ซึ่งทำโครงการแรงงานพันธุ์ดีนะครับ เป็นโครงการที่ เป็นการลดรายจ่ายของลูกจ้างพนักงาน แล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับลูกจ้างพนักงาน นะครับ หลายๆ บริษัทซึ่งแบ่งปันที่ดินที่มีเหลืออยู่นำมาทำการเกษตร ในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็ ทำให้ ใช้เวลาว่างหลังจากทำงาน ปลูกผักนะครับ แล้วก็ เลี้ยงไก่มีไข่ไก่ แล้วก็มีพืชผลเอาไป ทานที่บ้านเป็นลดรายจ่าย ซึ่งลดรายจ่ายตกที่ผมถามจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนั้น ลดรายจ่ายได้ต่อคนเนี่ยประมาณ 2,000 บาทนะครับ บางที่นะครับ แล้วก็เป็นส่วนที่เราเหลือจากทานจากที่เอาไปทานที่บ้านแล้ว แบ่งกันทานแล้วก็นำไปขายสู่ตลาดชุมชน ซึ่งก็มีรายได้กลับเข้ามาให้กับ พนักงานและลูกจ้างได้อีกนะครับ ในส่วนนี้ต้อง ขอขอบคุณผู้บริหารและเจ้าของกิจการนะครับ เพราะว่าที่ ให้ความร่วมมือกับกระทรวงแรงงาน แล้วก็เป็นโครงการที่ดีนะครับ แล้วก็ออกมาสู่ สถานการณ์โควิดแพร่ระบาดพอดีทำให้ รายได้หรือค่าใช้จ่ายของพนักงานนั้น ซึ่งไม่เพียงพออยู่แล้วก็ได้รับในส่วนนี้เข้ามาชดเชย แล้วก็ทำให้ เขามีความสามัคคีกันที่สำคัญนะครับ ผมเชื่อมีความสามัคคีกันเพราะทุกคนนั้นก็ต้องลงมือปลูกผักรดน้ำเก็บผักทำให้เขา มีกิจกรรมร่วมกัน นะมันเหมือนกับการเล่นกีฬาสีหรือกีฬาในโรงงาน พอจัดกิจกรรมก็จะทำให้คน มีความสัมพันธ์กัน มีความ ฝึกฝนกันนะครับ แต่ในเรื่องของ โครงการแรงงานพันธุ์ดีนั้นทำให้ ได้รับผลผลิตไปทานที่บ้านด้วย แล้วก็ได้ทำกิจกรรมด้วย ได้เงินด้วย นี่คือสิ่งที่เราคิดแล้วก็ต่อยอดมานะครับ
พิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่สถานประกอบกิจการ ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นต้นแบบโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับสถานประกอบกิจการที่มีต้นแบบที่ผ่านการคัดเลือกโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมว่า สถานประกอบกิจการต้นแบบทั้ง 9 แห่งนั้น ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการจัดสวัสดิการแรงงานที่เหมาะสม และสอดคล้องกับสถานการณ์วิกฤตที่เกิดขึ้นจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ลูกจ้างและสมาชิกในครอบครัวยังคงสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขในการทำงาน มีความมั่นคงในชีวิต และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน จึงสมควรที่จะได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติให้เป็นสถานประกอบกิจการต้นแบบที่ดี ให้กับสถานประกอบกิจการทั่วประเทศ ในการจัดสวัสดิการแรงงานที่เหมาะสมเพื่อประโยชน์และคุณภาพชีวิตที่ดีของลูกจ้าง ตลอดจนการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต่อไป
ครับโครงการแรงงานพันธุ์ดีนะครับถือว่าเป็นโครงการดีๆของกระทรวงแรงงานนะครับ บริษัท Green Spot เราเริ่มจากการทำกิจกรรมร่วมกับทางตัวแทนพนักงานนะครับในส่วนของกรรมการสวัสดิการนะครับ เป็นการทำงานร่วมกันนะครับโดยใช้พื้นที่ส่วนหนึ่งของโรงงานนะครับในการที่จะให้ลูกจ้างเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการทำโครงการในการปลูกผักนะครับแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยเพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนพนักงานนะครับถือว่าเป็นการน้อมนำพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9นะครับมาเป็นตัวที่จะขับเคลื่อนโครงการนะครับก็ต้องขอบคุณทางกระทรวงแรงงานนะครับขอบคุณทางลูกจ้างนะครับที่ช่วยกันนะครับผลักดันให้เกิดโครงการนี้นะครับ ถือว่าเป็นส่วนที่ดีครับที่ทำให้ลูกจ้างเองก็ได้รับประโยชน์นะครับในการที่จะลดค่าใช้จ่ายต่างๆในการใช้ชีวิตนะครับก็ต้องขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ บริษัทเราก็ สนับสนุนเรื่องเกษตรพอเพียงนะครับ ตามนโยบายของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งผู้บริหารระดับสูงของเราก็สนับสนุนมาเพื่อจะให้ ชุมชนแล้วก็พนักงานอยู่ร่วมกันนะครับ เราก็เลยได้จัดสรรแปลงเกษตรมาเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ และเราก็ได้ ขยับขยายแล้วก็มีการเปลี่ยน ปรับปรุงแล้วก็พัฒนามาจนถึงวันนี้มีความภูมิใจครับที่ได้มาร่วมของกิจกรรมแรงงานพันธุ์ดีวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมคะสถานประกอบกิจการที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นต้นแบบของโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงในวันนี้นะคะถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างดีๆในการส่งเสริมการจัดสวัสดิการนอกเหนือกฎหมายให้นายจ้างและลูกจ้างได้มีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการทำให้เกิดความรักความเอื้ออาทรความช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอันเป็นพื้นฐานของระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดีนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารดีๆด้านแรงงานได้ที่โซเชียลมีเดียของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter และ YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารดีๆนะคะกสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน